กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ เรื่องประจำเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ หลายครั้งมันก็สร้างความกังวลใจให้เราได้ไม่น้อยเลย แค่รู้สึกว่า เอ๊ะ รอบนี้มันมาแปลกๆ ไม่เหมือนเดิมนิดหน่อย ก็เริ่มใจคอไม่ดีกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันให้เคลียร์ไปเลยครับว่า แบบไหนคือปกติ และสัญญาณแบบไหนที่ร่างกายกำลังส่งมาเตือนเราว่า เฮ้ย ถึงเวลาต้องไปหาหมอแล้วนะ ความรู้สึกไม่แน่ใจหรือกังวลเวลาประจำเดือนมาผิดปกติเนี่ย บอกเลยว่าเป็นกันแทบทุกคนครับ เพราะถึงเราจะเจอกับมันทุกเดือนนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะอ่านสัญญาณทุกอย่างที่ร่างกายส่งมาออกเสมอไป เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า จะได้สังเกตตัวเองได้อย่างมั่นใจมากขึ้น
มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ เราจะมาสร้างเกณฑ์ง่าย ๆ ในการเช็คกันก่อนเลย เพื่อให้รู้ว่า เอ๊ะ ประจำเดือนของเราเนี่ยยังอยู่ในโซนปลอดภัย หรือว่าเริ่มมีสัญญาณบางอย่างที่ควรต้องใส่ใจเป็นพิเศษแล้ว
ใช่แล้วครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกที่สำคัญสุดๆ เลย ก็คือการทำความเข้าใจว่าความปกติของตัวเราเองเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีpattern เฉพาะตัวที่ต่างกันนิดๆ หน่อยๆ ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีbaseline ที่ชัดเจนแล้วเนี่ย การจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันผิดปกติไป โอ้โห จะง่ายขึ้นมากเลยครับ เริ่มกันที่ระยะเวลาก่อนเลย โดยทั่วไปแล้วนะครับ เลือดประจำเดือนจะมาประมาณ 4-6 วันครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาปกติสำหรับคนส่วนใหญ่เลย ต่อมาก็คือเรื่องของปริมาณในแต่ละรอบเดือน ปริมาณเลือดที่ออกมาควรจะอยู่ที่ประมาณ 30 มิลลิลิตรขึ้นไปครับ ถ้าให้นึกภาพง่ายๆ ก็คือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งอาจจะฟังดูเหมือนเยอะนะ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นปริมาณที่ร่างกายขับออกมาตามปกติครับ และสุดท้ายครับ คือความยาวของรอบเดือน วิธีการนับก็ง่ายๆครับ เริ่มจากวันแรกที่มีประจำเดือนครั้งนี้ ไปจนถึงวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งถัดไป ซึ่งโดยปกติแล้วจะอยู่ในช่วง 24-35 วัน เคยลองสังเกตของตัวเองกันดูไหมครับ ว่าปกติแล้วอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่า และนี่ก็คือตารางที่สรุปให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือ ถ้าประจำเดือนมานานเกิน 7 วัน ปริมาณเลือดมากกว่า 80 มิลลิลิตร หรือถ้าเทียบให้เห็นภาพก็คือ ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ 1-2 ชั่วโมงเลย อันนี้ถือว่าเยอะแล้วนะครับ หรือว่ารอบเดือนมาเร็วกว่า 24 วัน หรือมาช้ากว่า 35 วัน แบบนี้แหละครับ คือเข้าข่ายที่ควรจะต้องสังเกตเป็นพิเศษแล้ว
เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าอะไรคือความผิดปกติที่ควรสังเกต คำถามต่อมาก็คือ แล้วสาเหตุของมันมาจากไหนได้บ้างล่ะ เรื่องนี้จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกของร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ สาเหตุหลักๆ เลยนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ครับ กลุ่มแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนโดยตรงเลย ซึ่งอาจจะเกิดจากภาวะอย่างเช่น ถุงน้ำในรังไข่ หรือที่เราเรียกกันว่า PCOS หรือแม้แต่ความเครียดง่าย ๆ นี่แหละครับ ก็ส่งผลต่อการทำงานของสมองที่ควบคุมฮอร์โมนได้ ส่วนกลุ่มที่ 2 จะเกี่ยวกับโรคเลือดบางชนิด หรืออาจเกิดการติดเชื้อในโพรงมดลูก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ส่งผลให้มีเลือดออกผิดปกติได้เหมือนกันครับ ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ เนื่องจากสาเหตุมันแตกต่างกันมาก การวินิจฉัยด้วยตัวเองหรือไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วสรุปเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะครับ วิธีการรักษาที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา ใช้ฮอร์โมน หรือวิธีอื่นๆเนี่ยจะต้องมาจากการวินิจฉัยของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น มาถึงส่วนที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยครับ นั่นก็คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่า โอเค ถึงเวลาแล้วนะที่ควรจะไปปรึกษาแพทย์ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ หรือรอดูอาการอีกต่อไปแล้ว หากพบอาการตามนี้ข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดออกกระปริดกระปรอยนอกรอบเดือน มีอาการปวดท้องน้อยแบบรุนแรงผิดปกติ หรือคลำเจอก้อนเนื้อบริเวณท้องน้อย นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดนะครับ ขอแนะนำให้ไปพบสูตินารีแพทย์เพื่อทำการตรวจทันทีเลยครับ นอกจากการสังเกตอาการด้วยตัวเองแล้ว การตรวจสุขภาพประจำปีก็สำคัญไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะการตรวจภายในและคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็แนะนำให้ตรวจปีละครั้ง แต่สำหรับบางกรณีที่ผลตรวจออกมาปกติดี คุณหมออาจจะแนะนำให้เว้นระยะห่างออกไปเป็น 3-5 ปีก็ได้ครับ และอยากจะย้ำด้วยข้อความนี้เลยค่ะว่า ถ้าเราเจอความผิดปกติอะไรบางอย่าง อย่าลังเลหรือกลัวที่จะไปหาหมอนะครับ คือสมัยนี้เนี่ยการเข้ารับคำปรึกษาและการรักษามันสะดวกสบายและเป็นส่วนตัวมากๆ การดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ เอาละครับ มาถึงช่วงคำถามยอดฮิตกันบ้าง เราได้รวบรวมคำถามที่หลายคนสงสัยมาตอบให้หายข้องใจกันตรงนี้เลย ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจสถานการณ์เฉพาะบางอย่างได้ดียิ่งขึ้นไปอีก คำถามแรกที่เจอบ่อยมากๆครับ พอประจำเดือนเหมือนจะหมดแล้ว แต่เอ๊ะ กลับยังมีเลือดซึมๆออกมาเล็กน้อย แบบนี้มันผิดปกติหรือเปล่านะ คืออย่างนี้นะครับ ต้องสังเกตให้ดีๆ ถ้าเป็นเลือดที่ออกเล็กน้อย ต่อเนื่องมาจากช่วงที่มามากๆ สักวันสองวัน แล้วก็ค่อยๆ จางหายไป อันนี้ถือว่าปกติครับ ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าเลือดมันหยุดไปสนิทแล้วนะ เป็นวันๆเลย แล้วจู่ๆก็กลับมาออกอีกครั้ง แบบนี้แหละครับ คือสัญญาณที่ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง อีกหนึ่งคำถามยอดนิยมเลยครับ เกี่ยวกับการใช้ยาคุมกำเนิด ไม่ว่าจะเพื่อคุมกำเนิด รักษาสิว หรือว่าเลื่อนประจำเดือนก็ตาม ตกลงแล้วมันมีผลกระทบอะไรที่น่ากังวลบ้างไหม
จริงๆ แล้วหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่ายาคุมจะดีหรือไม่ดีนะครับ แต่อยู่ที่วิธีการใช้มากกว่า การที่เราไปซื้อยามาใช้เองโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครเลยเนี่ย มันก็อาจจะเสี่ยงต่อผลข้างเคียงที่เราไม่ต้องการได้ ในขณะที่การใช้ยาภายใต้คำแนะนำของคุณหมอ จะช่วยให้เรามั่นใจได้ทั้งในเรื่องความปลอดภัย และประสิทธิภาพที่มันเหมาะสมกับร่างกายของเราที่สุดครับ เพราะฉะนั้นบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ไม่ควรซื้อยาคุมกำเนิดมาใช้เองโดยเด็ดขาดครับ การปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอเนี่ย คือวิธีที่ดีและปลอดภัยที่สุดแล้วครับ เอาละครับ ก่อนจะจบกันในวันนี้ ผมมีข้อคิดสุดท้ายมาฝากไว้ เพื่อเป็นการสรุปทุกสิ่งที่เราได้คุยกันไปในวันนี้ครับ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนลองกลับไปถามตัวเองดูครับ เราฟังสัญญาณจากร่างกายตัวเองดีพอแล้วหรือยัง ร่างกายของเราพยายามสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ผ่านสัญญาณต่างๆ การใส่ใจและทำความเข้าใจสัญญาณเหล่านั้นล่ะครับ คือกุญแจสำคัญที่สุดของการมีสุขภาพที่ดีในระยะยาว